กราบสวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็เพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับ มาอยู่กับ money PS นะครับผมนะ เรามาในของแอป แอปพลิเคชันของไพ่แคนหรรษานะครับ ซึ่งแอปนี้นะครับก็สามารถทำการถอนเงินเข้าของ True Money Wallet หรือว่า อะไรเป็นของมือถือหรือจะถอนเงินเป็นของเบอร์โทรก็ได้เหมือนกันนะครับ เป็นค่าเน็ตก็ได้เหมือนกัน ซึ่งแอปพลิเคชันนี้นะครับก็ได้เหรียญจากตรงนี้นะครับผมนะ คือเอาเหรียญจากข้างบนนี้นะครับ นี่ครับผมเอาไปแลกเงินนะครับผมนะ ซึ่งในการแลกนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแลกเงินเข้าของเบอร์โทรศัพท์นะครับ แต่ว่าก็สามารถแลกของ True Money Wallet ได้เหมือนกันนะครับผมเนาะ การหาเหรียญนะครับผมการหาเหรียญข้างบนนี้นะครับ หรือว่าเรียกว่าคอยนะครับผม ก็สามารถหาได้จากในการเล่นเกมนะครับผมซึ่งก็คือเป็นการเล่นนี้ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่ามันเล่นกันยังไงนะครับผมเนาะ ก็มีการแข่งขันก็คือตรงนี้นะครับผมนะ เราจะได้เพชรนะครับผมซึ่งเพชรตรงนี้เราก็สามารถได้เหมือนกัน แล้วก็เหรียญตรงนี้ก็เอาไปเล่นนะครับผมเอาไปเล่นแล้วก็ถ้าชนะเราก็จะได้อ่า คอยตรงนี้นะครับผมนะก็เอาไปแลกเงินได้นะครับผม และตอนนี้นะครับในของแอปไพ่แคงหรรษานี้มีกิจกรรมมาใหม่นะครับผมก็คือกิจกรรมของจับอันดับนะครับผม ซึ่งในการจับอันดับนี้นะครับผมนะถ้าเราติดอันดับที่หนึ่งเราก็จะได้เงินนะครับผมก็จำนวน หนึ่งพัน บาทนะครับก็จะมีตามนี้เลยนะครับเขาก็จะมีกิจกรรมตรงนี้นะครับผมว่า ถ้าชนะแล้วก็จะได้รับเงินรางวัลก็คือตามนี้ หนึ่งพัน อ่า True Money Wallet ห้าร้อยนะครับผมแล้วก็ สามร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ True Money Wallet ก็ประมาณนี้นะครับก็จะมีกิจกรรมในการ เล่นแล้วก็จัดอันดับนะครับสำหรับใครที่ได้อันดับก็จะได้รับรางวัลไปจำนวนเงินก็ หนึ่งพัน บาทนะครับผม เข้าของ True Money Wallet นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาทำการถอนกันเลยดีกว่านะครับผม แต่ก่อนที่เราจะไปทำการถอนนะสำหรับใครๆนะครับสำหรับใครที่อยากเชิญเพื่อนหรือว่าแนะนำเพื่อนนะครับ ก็ให้เรามากดตรงนี้นะครับผมมันจะมีคำว่าเชิญนะครับ นี่มันจะมีคำว่าเชิญส่วนของใครที่ไม่มีนะครับผมก็ลองติดต่อไปที่แอดมินได้นะครับของใครที่ไม่มีคำว่าเชิญเพื่อนหรือว่ามีปัญหาอะไรต่างๆหรือว่าด้านอื่นๆนะครับที่มีปัญหาไม่สามารถทำการแก้หรือว่าเล่นได้นะครับก็ให้ทุกคน มาทำการติดต่อที่แอดมินนะครับนี่เขาจะมีคำว่าติดต่อนะครับ ก็ให้เราไปติดต่อที่แอดมินแล้วก็แจ้งไปให้แอดมินว่า มีปัญหาด้านนี้ด้านนี้ไปเดี๋ยวแอดมินเขาจะแก้ให้นะครับผมเนาะ โอเคนะครับผมก็มาทำการถอนเลยนะครับผม อ่า ก็กดไปที่เชิญนะครับทำการถอนก็กดไปที่เชิญเหมือนกันนะครับผม ถ้าเราจะทำการถอนก็กดไปที่เชิญเหมือนกันนะครับ กดเข้าไปนะครับผม นี่ครับผมนะก็ถ้าเรากดมาแล้วใช่ไหมครับผมก็จะมีตรงนี้นะครับผมนะตรงนี้ก็คือนะสำหรับคนที่เราเชิญนะครับผมถ้าเราเชิญแล้วเราก็จะได้รับ เหรียญนะครับคนที่หนึ่งนะครับเราก็จะได้รับอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญนะครับผมหรือก็คือ หนึ่งพันสามร้อย คอยนะครับ ที่เราจะได้นี้นะครับผมเพื่อถ้าเราเชิญคนหนึ่งมาแล้วนะครับผมเราจะ คนนั้นนะครับถ้าเราเชิญมานะครับแล้วก็จะได้อยู่ที่ห้าร้อยคอยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนคนที่เราเชิญมาแล้วเขาทำการเล่นเล่นเกมนี้จำนวนสิบครั้งนะครับผมนะ จำนวนสิบครั้งหรือว่าสิบรอบนะครับเราก็จะได้รับอีก แปดร้อยคอยนะครับผมก็รวมๆแล้วประมาณ หนึ่งพันสามร้อย คอยก็ตามจำนวนนี้เลยนะครับหนึ่งคนก็จะจะได้ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย คน นะครับผม หนึ่งพันสามร้อย คอยนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับช่วงนี้อ่า เจ็บอ่าปากนิดหน่อยนะครับผมเนาะ ส่วนรหัสในการเชิญนะครับก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผมรหัสในการเชิญของเรานะครับรหัสในการเชิญของเราก็สามารถเอาให้เพื่อนๆอ่าที่ สนใจนะครับมาใส่รหัสเชิญแล้วเราก็จะได้รับคอยตรงนี้เอาไปทำการถอนเงินได้แล้วก็ ถ้าเราทำการกดเชิญตรงนี้นะครับผมก็สามารถเชิญได้ของเพื่อนๆก็ได้นะครับหรือว่าจะคัดลอกลิงก์ไปก็ได้นะครับผมเนาะก็ทำการกดเชิญแต่ตรงนี้ไปโอเคนะครับผมเราก็มาทำการแลกเงินกันเลยดีกว่านะครับผม ก็นี่ครับแลกนะครับผมนะ ก็แลกเป็นของบัตร True Money Wallet หรือว่า เงินค่าโทรศัพท์ก็ได้กดเข้าไป พอกดมาแล้วนะครับผมก็จะโผล่มาในของหน้านี้ให้เราแลกเงินนะครับผมเดี๋ยวรอในของหน้าเว็บไซต์เขาโหลดสักครู่นะครับผม นี่ครับ ก็จะมีให้เราแลกนะครับผมแลกทั้งของเติมเงินมือถือหรือว่าบัตร True Money Wallet หรือว่าของขวัญก็ได้นะครับถ้าเราจะทำการแลกของ True Money Wallet ก็กดไปที่แลกของ True Money Wallet นะครับผมนะ เขาก็จะมีจำนวนจำกัดในการแลกด้วยนะครับผมนะ เขาบอกว่า แลกหนึ่งร้อยห้าสิบ True Money Wallet ก็คือเขาแลกหมดละไม่มีให้แลกละส่วนสามร้อย True Money Wallet ก็ยังมีให้แลกอยู่เก้าครั้งนะครับผมอันนี้คือจำนวนต่อวันนะครับผมอะ ส่วนห้าร้อยกับ หนึ่งพัน ตรงนี้เขาแลกหมดละไม่มีให้แลกละ เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะเอามาให้แลกใหม่นะครับผมสำหรับวันนี้หมดแล้วนะครับเหลือของสามบาทของ True Money Wallet นะฮะ โอเคก็เดี๋ยวผมจะแลกเป็นของอ่า ผมจะแลกเป็นของเติมเงินเข้าเบอร์นะครับเพราะว่าจะเอาเป็นค่าเน็ตนะครับผมนะส่วนใครที่จะเอาเป็นค่า True Money Wallet ก็สามารถแลกได้ส่วนเงินที่จะเข้าของ True Money Wallet ก็ใช้ประมาณสักประมาณอ่า เจ็ดวันนะครับผมนะนับไปประมาณเจ็ดวันนะใช้เวลาประมาณเจ็ดวันกว่าจะเข้านะครับผมส่วนมากส่วนมากก็แลกของ True Money Wallet ก็ใช้เวลาสักประมาณสามวันก็น่าจะเข้าละแต่ถ้าช้าสุดก็ประมาณเจ็ดวันนะครับผมนะของ True Money Wallet นะครับเวลาที่เราจะทำการถอนนะครับ แต่ส่วนของเบอร์โทรศัพท์หรือว่าเติมเงินมือถือนะครับก็ อ่ากดแลกนะครับผมแค่แลกปุ๊บก็เข้าปักแล้วนะครับผมนะคือของ True Money Wallet ผมได้ทำคลิปวิธีในการแลกเอาไว้แล้วอยู่ใต้คลิปให้ทุกคนไปดูได้นะครับผมนะ ส่วนการแลกของตรงนี้ผมก็ยังไม่เคยแลกของนะครับมันก็สามารถแลกของได้นะครับผมนะ ว่าแลกของก็คือหม้อหรือว่าอะไรต่างๆประมาณนี้ซึ่งมันใช้เหรียญค่อนข้างเยอะนะครับผม แต่ถ้าแลกแต่ถ้าจะแลกแลกได้ไหมก็แลกได้นะครับผมแต่ยังไม่เคยแลกเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าผมจะแลกเป็นของอ่าเติมเงินมือถือแล้วกันเอาเป็นค่าเน็ตรายเดือนของผมแล้วกันนะครับผมก็จะทำการแลกไปที่เติมเงินมือถือนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นการใส่เบอร์นะครับผมก็ให้เราใส่เบอร์โทรศัพท์ของเราเข้าไปนะครับพอใส่เสร็จแล้วก็ให้เรากดคำว่าถัดไปนะครับผม วิธีการเติมเงินแบบละเอียดผมได้ทำคลิปเอาไว้แล้วนะครับผมทุกคนสามารถไปดูได้นะครับ อ่าโอเคนะครับถ้าเรากดเข้ามาแล้วนะครับก็หน้าตาก็จะประมาณนี้มีท่านแรกของอ่า เอ เอส นะครับผมแล้วก็อ่า ดี แท็ก แล้วก็ TrueMove นะครับผมผมก็จะแลกเป็นของ เอ เอส แล้วกันนะครับ นี่ผมก็จะเติมเงินเข้าของ เอ เอส จำนวนเงินอ่าประมาณสามร้อยบาทนะครับผมนะ ก็ตอนนี้ผมมีอยู่ทั้งหมดประมาณอ่าสามร้อยคอยนะครับผมนี่ อ่าไม่ใช่สามร้อยคอยครับ สามหมื่น คอยนะครับผมผมมีอยู่ทั้งหมด สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยสามสิบ คอยนะครับ ก็จะทำการ เติมเงินสามร้อยบาทเข้าของเบอร์โทรศัพท์จะเอาเป็นค่าเน็ตของผมนะครับรายเดือนนะครับผมก็ทำการ กดเข้าไปนะครับกดปุ๊บปุ๊บมันจะขึ้นคำว่าสีเหลืองๆตรงนี้นะครับผมนะ แล้วก็ทำการกดส่งเข้าไปนะครับผมนะ โอเคนะครับซึ่งเขาบอกว่าการแลกเปลี่ยนเติมเงินจำนวนจำกัดนะครับเขาจะ refresh ทุกๆเวลา เก้านาฬิกาของทุกวันนะครับผมก็คือถ้า ผมเติมวันนี้แล้วนะครับผมก็จะไม่สามารถเติมครั้งที่สองได้เติมได้ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับผมนะสมมติวันนี้ผมเติมครั้งนี้ไปก็ไม่สามารถเติมไปครั้งที่สองแต่ถ้าพรุ่งนี้ผมจะมาเติมเงินก็สามารถเติมได้ ส่วนถ้าบัตรตรงนี้หมดเขาก็จะรีมาทุกๆวันเวลาเก้านาฬิกานะครับผมนะ โอเคก็ทำการกดส่งเข้าไปได้เลยนะครับผม ถ้าใครมีปัญหาอะไรก็สามารถติดต่อได้นะครับนี่ครับสามารถติดต่อเขาได้ถ้าเติมแล้วมันมีปัญหานะครับผมเนาะโอเคกดส่งไปนะครับผม อ่ากดส่งเข้าไปนะครับ รอสักครู่นะครับผมนะ โอเคนะครับ ยินดีด้วยนะครับผมนะคุณอ่าของคุณก็คือ สามหมื่น คอยขอเติมเงินมือถือ จัดดำเนินการให้คุณภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังจากคำขอได้รับอนุมัตินะครับผมนะโปรดตรวจสอบว่าคุณมีคอยนะครับผมนะเพียงพอกันอ่าก่อนหัก เพียงพอแน่นอนครับผมนะโอเคก็ทำการเติมเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวรอเงินเข้านะครับผมอะ เดี๋ยวรอเข้านะครับผม อ่ะรอสักครู่นะครับ ว่าจะเข้าทันทีไหมปกติก็คือถ้าเติมปุ๊บมันก็จะเข้าเลยนะครับผมนะแต่ถ้าไม่เข้าก็น่าจะต้องรอนะครับประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ อ่าโอเคนะครับผมก็เข้าไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ เงินก็เข้ามาแล้วนะครับผมก็อยู่ข้างบนนี้นะครับก็เข้ามาไวนะครับผมอะ ก็ได้ทำการเติมไปก็ใช้เวลาเติมไม่นานครับเงินก็เข้ามาละนี่ครับคุณได้เติมเงินนะครับผมอะสามร้อยบาทนะครับผมนี่ เข้ามาแล้วนะครับผมอะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูประวัตินะครับผมอะถ้าเราจะดูประวัติการถอนก็ให้เราดูไปที่บันทึกนะครับมันจะมีอยู่ข้างล่างนะครับ มันจะมีว่าบันทึกนี่ โอเคผมได้ทำการถอนไปสามร้อยบาทนะครับผมนะนี่ สามร้อยบาทนะครับผม นี่ก็วันที่ยี่สิบเก้านะครับอ่าสิบโมงนะครับก็ห้านาทีห้าสิบเอ็ดวินะครับผมก็ทำการเติมก็เข้าละก็เข้าแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่ามันเข้าอ่าเวลามันเลี่ยไล่เลี่ยกันไหมนะครับก็เพราะว่า สิบนาฬิกาห้านาทีเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับซึ่งมันก็เข้าละผมก็เข้ามาเช็คนะครับผมนี่ คุณได้เติมเงินนะครับผมสามร้อยบาทนะครับผมนะ นี่ครับผมสามร้อยบาทก็ นี่ครับ สิบโมงหกนาทีก็ห่างกันแค่ วิเดียวเองครับหรือว่าสิบวินะครับผมก็คือนี้นี่ นี่ครับผมฮะหนึ่งนาทีห้าหนึ่งสิบโมงห้านาทีห้าสิบเอ็ดวินะครับผมก็ประมาณ สิบวิประมาณนี้ก็เงินก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ถ้าใครสนใจก็สามารถทำได้นะครับผมวันนี้ก็มาทำการถอนเงินเข้าเข้าของเบอร์โทรศัพท์เป็นค่าเน็ตรายเดือนนะครับผมสำหรับใครที่สนใจในของแอปพลิเคชันนี้ก็สามารถทำได้นะครับวิธีอะไรต่างๆวิธีในการเล่นอะไร เมนูแต่ละอย่างผมก็ได้ทำคลิปเอาไว้ละส่วนการการ สมัครในของแอปนี้ผมก็ได้ทำคลิปเอาไว้แล้วนะครับผมเนาะก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมยังไงก็อย่าลืมทำการกดไลค์นะครับกดติดตามและข้อมูลข่าวสารใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับผมบ๊ายบายไปเจอในการคลิปหน้าครับ